ที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรก ข้างหลังเคยเห็นไหมคะ ว่าเขาทำ
โอ้ย
ค่ะ
ทุกงาน
ตรงนี้ก็มีค่ะ
ไม่ช่วยเป็นไมค์บูมได้ไหมฮะคือสัมภาษณ์ไม่ทันค่ะ เอาไปทางนู้นดิไปทางนู้นคุณเห็นอะไรบ้าง
เห็นครั้งสุดท้ายวันที่30 ธันวา 65ที่แสวงหานางขึ้นไปหอมพี่ออส แล้วมีแม่เล็กเข้าไปขอร้องว่าอย่าหอมพี่ออส
อืม
เพราะกลัวพี่ออสติดโควิด
อืม
พี่ออสมีปัญหากับเส้นเสียงถ้าพี่ออสติดโควิดใครรับผิดชอบคะ
อืม
งานเสียนางรับผิดชอบไหมนางไม่รับผิดชอบ นางไม่พอใจแม่เล็กนางบอกว่าคนของประชาชนนางจะทำอะไรก็ได้
อืม
ใช่ค่ะพี่ออสเป็นคนของประชาชนแต่เราสมควรเคารพเขาแบบพี่น้องได้ไหมคะ
อืม แล้ว คนอื่นเคยเห็นใน Facebook เขาไหมคะว่าเขาเขียนโพสต์ด่าอะไร
เห็นหมดค่ะเขาเปิดฐานะของสาธารณะของ
เห็น
Facebook เขาอะค่ะ
ค่ะเขาเขียนด่าอะไรคะ
ก็เหมือนประมาณว่า กาดเน่าๆจ้างกาดเน่าๆมา แล้วก็ว่าแม่แตงว่าเป็นเหมือนแบบ แมลงวันหวงอุจจาระ
อ่า
อะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนหมาห่วงก้างอะไรแบบนี้แม่ขอโทษ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย